สวัสดีครับ วันนี้มี Toyota Prado ใหม่คันนะครับ เราทำไปหลายคันละที่ทำให้ดูนะครับ ก็แต่ละคันเนี่ยถอดโป่งทำเฟกหมดเลย คันนี้ทำแบบ standard นะครับ แต่เปลี่ยนสีสวยเหมือนกัน Toyota Prado นะครับ เก้าสิบห้า ก่อนหน้านี้เป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้เป็นสี มัสตาร์ด ผมเรียกนี้ละกันเป็นสีมัสตาร์ดนะครับ แล้วก็ตัดด้วยดำด้านทั้งคันเลย ได้อีกอารมณ์หนึ่งสวยขึ้นมานะครับ คันนี้ก็ Fully Restore นะครับ โดย Chun Garage สีนอกในนะครับ ภายในเครื่องช่วงล่างทำหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเจาะให้ดู สีภายนอกก็เป็นสีมัสตาร์ดตัดด้วยดำนะครับ รอบคัน คันนี้ไม่ถอดโป่งนะ อ่า เราไม่ได้ทำเฟกคันนี้ธรรมดาทำ standard สวยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนมี Prado เก้าสิบห้า นะครับ ล้อก็ทำสีให้นะครับ ภายในเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ ดูรอบนอก ก็สีสวยเลยนะครับ เหลืองตัดดำนะครับ บันไดนะครับ ก็ทำดำหมดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูภายในก็ผมเย็บเป็น อันนี้ลูกค้ารับรถแล้วนะครับ ก็เย็บเป็นผ้ากระสอบ สีเทาตัดสีน้ำตาลทั้งคัน สวยกิ๊บนะครับ แบ็คไลท์พลาสติกทั้งหมดพ่นหมด ผ้าหลังคาพรมพื้นใช้ของเดิมซักเอานะครับพวงมาลัยยุบเอ่อหุ้มหนังใหม่หมดนะครับ คอนโซลพวกนี้เราถอดถอดพ่นสีหมดนะครับ ก็กลับมา restore ทั้งหมดทั้งภายในภายนอกสวยๆกันไปเลยนะครับ แผงประตูเนี่ยสวยๆเลยนะครับ เป็นผ้ากระสอบใช้ทนไม่ยุ่ยแล้วก็สวยด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ Toyota Prado เก้าสิบห้า ฟื้นฟูได้ทั้งคัน สวยได้กลับเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในงบประมาณที่เรียกได้ว่าไม่พอซื้อรถเก๋งญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ คุณได้ขับ Prado ใหม่ๆ New Look ใครสนใจก็เข้ามานะครับ Chun Garage รับปรึกษา Toyota Prado รุ่นนี้ ทุกรุ่นนะครับ เอาแบบไหนว่ามาจัดให้ได้หมด เจอกันคลิปต่อไปครับ